ในการเสียบแผง DDR3 ลงบน DIMM slot เพื่อให้ทำงานในแบบ Triple Channel นั้น ก่อนอื่นเราควรตรวจสอบดูก่อนว่าเมนบอร์ดรุ่นที่เรานำมาใช้งานนั้น สนับสนุนเทคโนโลยี Triple Channel หรือไม่ โดยสังเกตได้จากชิปเซตที่ใช้ หรือสังเกตได้จากจำนวนสล็อตที่ใช้เสียบแผงแรมบนตัวเมนบอร์ด เช่น มีจำนวนทั้งสิ้น 6 สล็อต แยกออกเป็น 3 คู่หรือ 3 Channel หรือไม่ ถ้าใช่ ขั้นตอนต่อมาก็ต้องจัดเตรียมแผงแรมแบบ DDR3 ให้พร้อม โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่า แผงแรมที่นำมาใช้ต้องมาเป็นแบบ Triple Channel คือ 1 ชุดประกอบไปด้วย 3 แผงหรือ 6 แผง ที่มีคุณสมบัติต่างๆ เหมือนกัน นอกจากนี้ยังต้องเสียบแผงแรมทั้งหมดลงในช่องสล็อตให้ถูกต้องตรงตำแหน่งอีกด้วยสำหรับขั้นตอนการเสียบแผงแรมให้ทำงานในแบบ Triple Channel ทำได้ดังนี้ กรณีที่เรามีแผงแรมที่มีคุณสมบัติต่างๆ เหมือนกันอยู่ 3 แผง ให้เราเสียบแผงแรมแผงที่ 1 ลงในช่องสล็อตแถวใดๆใน channel ที่ 1 ส่วนแรมแผงที่ 2 ก็ให้เสียบลงในช่องสล็อตแถวเดียวกันกับแรมแผงแรก แต่ในที่นี้ให้ทำในช่องสล็อตของ channel ที่ 2 และแรมแผงที่ 3 ให้เสียบลงในช่องสล็อตแถวเดียวกันกับแรม 2 แผงแรก แต่ในที่นี้ให้ทำลงในช่องสล็อตของ channel ที่ 3 หรือสังเกตง่ายๆ ก็คือให้เสียบแรมทั้ง 3 แผงลงในช่องสล็อตสีเดียวกันของแต่ละ channel นั่นเอง โดยการติดตั้งแรมแบบนี้จะช่วยให้ทำงานในแบบ Triple Channel ได้ ซึ่งจะให้อัตราความเร็วในการรับส่งข้อมูลหรือแบนด์วิดท์เพิ่มสูงขึ้นอีก 3 เท่าตัวเลยทีเดียว